หลายครั้งที่เรามองเห็นความอ่อนแอของตนเอง ข้อจำกัด ความผิดพลาด และความไม่สมบูรณ์ จนรู้สึกว่าตนเองไม่มีค่า แต่พระวจนะคำของพระเจ้าสำแดงความจริงว่า แม้เราจะเป็นเพียงภาชนะดิน พระองค์ก็ทรงเลือกใส่สมบัติอันล้ำค่าไว้ใน ชีวิตของเรา เพื่อให้โลกรู้ว่า ฤทธิเดชที่เปี่ยมชีวิตนั้นมาจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากมนุษย์ หรือไม่ใช่มาจากโลก พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า แต่ว่าเรามีสมบัตินี้อยู่ในภาชนะดิน เพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้า ไม่ใช่มาจากตัวเราเอง ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่เจ็ดมีอยู่สามหัวข้อด้วยกัน ที่จะนำเรา รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า หรือรู้จักพระประสงค์ของพระเจ้ามากขึ้นกว่าเดิม หนึ่ง ภาชนะดินคือภาพของความถ่อมใจ มนุษย์ถูกเปรียบเหมือนภาชนะดิน ซึ่งเปราะบางแตกหักง่าย และไม่โอ่อ่า แต่พระเจ้าทรงเลือกใช้สิ่งที่ดูแลอ่อนแอแล้วเพื่อสำแดงพระสิริของพระองค์ เพื่อเราจะได้ถ่อมใจยอมรับว่าเราไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ พระฤทธิเดชของพระเจ้านี้สำแดงอย่างเต็มที่ให้ให้ฤทธิเดชของพระเจ้าที่จะสำแดงในชีวิตของเรามากขึ้น สอง ทรัพย์สมบัติคือชีวิตของพระคริสต์ของเรา ทรัพย์สมบัติอยู่ในอยู่ภายในคือข่าวประเสริฐคือความรอดและการทรงสถิตอยู่พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่เพราะเราเก่งหรือสมบูรณ์ แต่เพราะพระเจ้าทรงเลือกประทานพระคุณชีวิตผู้เชื่อจึงมีค่าแม้ว่าภายนอกจะดูธรรมดาในสายตาของโลกหรือคนทั่วๆไป สาม ฤทธิเดชของพระเจ้าไม่ใช่ของมนุษย์ พระเจ้าทรงยอมให้เราอ่อนแอ แต่ไม่ใช่ให้เรายกตัวเองขึ้น แต่ให้เราถวายเกียรติแด่พระเจ้า เมื่อชีวิตของเรา นำผู้อื่นมาพบกับความหวังการเยียวยาและการเปลี่ยนแปลง นั่นคือหลักฐานว่าฤทธิเดชนั้นมาจากพระเจ้าโดยแท้จริง ไม่ได้มาจากตัวเราเอง เราไม่ได้เก่ง เราไม่ได้สามารถที่จะทำให้คนอื่นมารู้จักพระเจ้าได้ นอกจากพระเจ้าเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ เราจะเข้ามาอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักของพระองค์ที่ทรงเลือกใช้ความอ่อนแอของข้าพระองค์ และก็ถึงถึงจะมีปัญหาเกิดขึ้น และขอข้าพระองค์ที่จะถ่อมใจยอมรับในพระฤทธิเดชของพระเจ้าที่สำแดงในภาชนะดินใบนี้ เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ เพื่อสรรเสริญพระองค์ เพื่อพระนามของพระองค์ที่จะยิ่งใหญ่สูงสุดในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ไม่ใช่ตัวข้าเอง ไม่ใช่ สิ่งที่อยู่รอบข้าง หรือว่าไม่ใช่โลกที่นำข้าพระองค์ แต่ว่าเป็นที่มาจากพระเจ้า ขออวยพระพรชีวิตของเราข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่จะถวายเกียรติพระองค์ แล้วขอนำคนมามากหลายมา หาพระเจ้า แล้วก็ไม่ให้ชีวิตของข้าพระองค์ที่จะ เป็นที่ดูหมิ่นดูแคลนในเรื่องอย่างอื่น แต่ว่าให้พระเจ้าทรงนำและเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพระองค์ จึงอธิษฐานฝากมอบการอวยพระพรในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ